สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับผม PRAMJ9 ก็ดีเช่นเคยนะครับผมก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ เสียงจิ้งหรีดนะเป็นเสียงเอฟเฟกต์ที่ผม ไม่ได้ใส่เองมันเป็นเสียงธรรมชาตินะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวโซโลนะก็มันข้ามอีเวนต์มาแล้วแหละตอนนี้ก็เป็นอีเวนต์ใหม่แล้วก็เป็นอีเวนต์เกมกระดานกับเดินเรือนะครับ กับซันจินะ นี่ก็ทุกคนน่าจะรู้เลยนะครับว่ามันเล่นยังไงนะ ก็อีเวนต์นี้ไม่แนะนำให้เล่นแล้วกันเก็บของดีกว่าเก็บของไว้เล่นอีเวนต์หน้าดีกว่านะครับก็อีเวนต์นี้มันไม่คุ้ม บอกแค่นั้นแหละ ทำไมถึงไม่คุ้มนั่นเหรอครับก็มันเป็นยังไงอะเป็นอีเวนต์การใช้เพชรนะครับเหมือนให้เรามาถลุงเพชรเพื่อเอาของนะประมาณนั้น ส่วน วงกลมตัวนี้นะครับเป็นการสุ่ม lucky ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเป็นฝั่ง lucky สีฟ้านะครับ สุ่มครบมันก็จะได้ของตามนี้นะ ที่น่าทำที่สุดก็คือการย่อยตัวละครนะครับแล้วก็เอามาแลกถังพวกนี้นะ แลกถังเก็บไว้นะครับผมไว้แบบสุ่มตัวละครก็ยังดีก็ผมก็ได้เก็บไว้ก็ตอนนี้ก็400กว่าถังแล้ว ส่วนตอนนี้มันยังไงแล้วแต่คนแล้วกันบางคนก็เอาพวก นี้พวกนี้ก็แล้วแต่นะครับผมพวกนี้ผมหาได้นะกับพวกนี้ ดาวส้มก็ผมมีเยอะอยู่ก็อาจจะเก็บไว้ก่อนนะครับ เพชรผมก็ได้ใช้ไปแล้ว 10,000 เพชรนะครับ ก็เอาลัคกี้ตัวนี้นะ50หมดเกลี้ยง ส่วน เครื่องรางพวกนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกัน ผมไม่ค่อยเน้นนะครับพวกนี้เพราะว่า มันไม่ค่อยเห็นผล ครับแล้วก็ ยังไงเดินเรือนะ เดินเรือผมอาจจะไม่ได้เอานะครับเพราะว่ามันต้องสุ่มถังให้หมดอะถึงจะได้แบบเดินเรือครบนะครับ คัมภีร์นี้ก็ผมพอมีนะ ก็เก็บไว้อยู่ เปิดคลังให้ดูแล้วกันเผื่อคนอยากดู ก็มีประมาณนี้นะครับคลังของผมนะ เดินให้ดูเลย ประมาณนี้ ตัวละครก็ประมาณนี้ครับไม่ค่อยมีอะไร ตัวไหนอัพเต็มแล้วมันชอบได้ตัวนั้นนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปรีวิวโซโลกันต่อนะครับผมก็อีเวนต์นี้รวบเลยแล้วกันเพราะว่าอาจจะลงคลิปช้าไปหน่อยนะ โซโลเป็นตัวละครมาใหม่นะครับผมก็เป็นตัวที่เอามาเคาน์เตอร์ ไอ้นี่เลยนะครับไคโดนะ เป็นตัวที่โหด เจ๋งสุดแล้วมั้ง สำหรับตัวใหม่นะตัวอื่นๆยังไม่มาก็ไม่รู้นะครับว่ามันโหดหรือเปล่า ก็สำหรับโซโลก็ไปลองเล่นมาแล้วก็ โหดใช้ได้นะครับก็ควรมีติดรหัสแล้วกันสำหรับคนที่เล่นใหม่นะเป็นตัวที่แบกได้แล้วกันบอกแค่นั้นแหละ ของผมเวลนะครับ250นะ1ดาวส้มนะครับผมก็ไม่ได้หาต่อนะครับก็หาให้ถึงดาวส้มก็พอนะครับ ไม่ค่อยมีเวลานะ ส่วนเครื่องรางผมก็ยัดเป็นปกตินะครับผมที่ผมหาได้นะ ก็ผมหาได้สูงสุดกว่านี้ก็มีนะครับ แต่ผมไม่ได้เอานะ ผมมองว่ามันไม่ค่อยแสดงผลเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้ผมอัพแค่60นะครับผม เพราะมันอัพต่อไม่ได้แล้ว <laughs> มันได้แค่นี้ ก็ค่าพลังอยู่ที่ 128.1 นะครับ 112 แล้วก็พลังป้องกัน 2 นะครับผมพลังชีวิต 2 เหมือนกัน speed 1.2 นะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ที่ 1 กันต่อเลยนะครับผม skill ที่ 1 นะครับผมสร้าง 300% ATK นะครับผมแก่ศัตรูทั้งหมด สร้างความเสียหายโดยตรงเท่ากับ 25% ของตัวอย่างสูงสุดของเป้าหมายที่มีนะครับ สูงสุดสำหรับศัตรูที่เหลืออยู่สูงสุด 2,500% ของตัวเอง ATK เป้าหมายที่มี 75% จะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ 50% ATK นะครับผม เพิ่ม ATK ให้ตัวเอง 35% และ True Damage นะครับผม 50% เป็นเวลา 4 turn มันเป็นตัวมาเคาน์เตอร์พวก damage หลักเลยนะครับผม ก็ ยังไงอ่ะ ผมลองเอาไป เดี๋ยวไปลองรีวิวให้ดูแล้วกัน ไม่ต้องลองเอาไปหรอก ก็เป็นตัวเคาน์เตอร์นะครับผม skill ที่ 2 นะครับผม ได้รับตัวอย่างนะครับ 35% นะครับผม ATK 45% นะครับ ความเสียหายจริง 50% แล้วก็ลดความเสียหาย 30% ภูมิคุ้มกันนะครับ 50% นะครับ ดูดเลือด 20 นะครับ เพิ่งมีนะครับ ตัวนี้ดูดเลือดนะ ตัวอื่นที่ผมรีวิวมาไม่มีดูดเลือดเลยนะครับผม แปลกดี โซโลมาแปลกนะครับ skill ที่ 3 นะครับผม เมื่อเริ่มแต่ละรอบนะครับ ลดพลังชีวิตของศัตรูทั้งหมด 25% นะครับ เอ้ย แปลกนะ มาปุ๊บก็แปลกเลย เป็นเวลา 1 turn นะครับผม นอกจากนี้ตนเองยังได้รับโล่ 1 อัน มันเป็นคล้ายๆโล่บล็อก skill นะครับผม ที่บล็อกความเสียหาย 1 ละรอบเป็นเวลา 1 turn นะครับผม แล้วก็ skill ที่ 4 นะครับ แชมเปี้ยนคนใดก็ตามนะครับ ที่ไล่ล่างประมาณนั้นแหละ เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองนะครับผม 20% นะครับ สร้างความเสียหายจริง 30% เป็นเวลา 5 turn สร้างความเสียหาย 300% ด้วย ATK ความเสียหายโดยตรง ที่ แบบ ที่แนบมากับ 20% ของตัวเองนะครับผม สูงสุดของเป้าหมายที่มีตัวอย่าง สูงสุดสำหรับ 3 เป้าหมายที่มี ATK สูงสุด 2,000% ของ ATK ตัวเองนะครับ ก็ ผมได้ไปลองมาแล้วนะครับ skill มันมี skill ติดตัวที่คล้ายๆเนโกะกับลูฟี่สเน็กแมนนะ ที่เวลาเพื่อนโจมตีไปเราจะไปโจมตีด้วยนะ มันก็แปลกดีนะ แต่โซโลจะโหดกว่าแค่นั้นเอง skill ตัวมันแปลกกว่าแค่นั้นนะ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูแล้วกันก็เป็นตัวที่ damage แรงมากนะครับผมก็แรงกว่าไคโดเลย เพราะว่าได้โจมตีตลอดนะไคโดมันออกเป็นช่วงนะครับผม ก็เดี๋ยวไปลองตีกับเพื่อนให้ดูแล้วกันแบบหนึ่งตัวกันไม่เอาแบบเป็นทีมนะ มันมีเพื่อนคนหนึ่งเขาตั้งไคโดไว้นะเนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมลองให้ดู เนี่ยผมได้ไปลองมาแล้ว ให้เราสังเกตนะครับผมมันจะโจมตี แปลกๆนะ พลังขึ้นเต่ามาก่อนเลยนะครับผม ฟันไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็สองทีมีลูฟี่ออกมาด้วยนะครับผมข้างโซโลนะ โอ้เป็นอาชูล่าด้วยอย่างที่ แพ้ไคโดนะครับเนื่องจากเราโจมตีหลังครับถ้าเราโจมตีก่อนชนะเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเผื่อมันออกก่อนนะ ไปโซโล โจมตีนะครับจะมีลูฟี่ออกมาด้วยนะไม่รู้ออกมาทำไม ก็ไม่รู้ว่ามันได้โจมตีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แม่งเหลือเลือดเหลือครึ่งหนึ่งเนี่ยเห็นไหมลูฟี่ออกมาด้วยนะ และถ้า ulti นะครับผมเป็น ร่างปีศาจมันมั้ง ยังโหดนะครับบอกไว้ก่อน เดี๋ยวลงตี้สีให้ดูนะ เดี๋ยวหาคนที่มันพอยืนไหวหน่อยวิโซโล2ดาวว่ะ เย็ดแค่12ดาว อย่างตึง มาขอลองหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเจอตี้มหาโหด เฮ้ยเดี๋ยวไปลองกับลูกแคนดีกว่าFC อยู่ไหนเอ่ย เนี่ย อันนี้ก็ตี้ไคโดเหมือนกันนะเดี๋ยวเจอ ถล่มลูกแคน ปุ๊บแล้วก็ใส่โซโลไปอีกหนึ่งตัว มาดูนะครับผมเวลาเพื่อนโจมตีไปนะครับโซโลจะเข้าไปฟันนะมันโดนไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันโดนทุกตัวไหมเพราะผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันก็ไปดูมามันเหมือนโดนทุกตัวนะคอยดูนะ จริงโอ้ยโดน4ตัวข้างหน้านะครับ ไม่ได้โดนทุกตัวนะหรือมันสุ่มก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า skill ตัวมันไม่มีบอกนะ มันเป็นเอฟเฟกต์ติดตัว นี่ เดี๋ยวเจออาชูล่าไปทีเดียวหายหมดนะครับบอกเลย มีลูฟี่ออกมาด้วยนะแปลกๆ <laughs> แต่ดูคนที่เขาอัพเต็มนะครับผมของคนเวียดนามนะก็เป็นตัวที่เคาน์เตอร์ได้ทุกตัวเลยนะครับผม เป็นตัวที่โหดมาก อุ้ยไคโดมาแล้วโซโลฉันจะตายบ่ได้ ตอนไหนจะใช้ ulti เนี่ยโอ้โดนบล็อกตลอดเลยนะครับ ยังไม่ได้เห็นโซโลใช้ ulti เลย สงสัยต้องเอามายืนหน้านะ ก็ผมอาจจะเปลี่ยนแผนนะครับ ปั้นตี้ลูฟี่ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีโรบินแล้วก็โซโลมาแล้วนะ ก็ยังขาดลูฟี่แล้วก็พวกชอปเปอร์อะไรภาควาโนะนะ ก็อาจจะมาตัวถัดไปก็ได้ใครจะไปรู้นะ เดี๋ยวรีวิวกับคนนี้แล้วกัน คนเวล124นะ เดี๋ยวผมจะใส่เป็น คาโปเน่หรือเดจิดีวะ เอาคาโปเน่แล้วกันนะ จัดไป มันต้องได้เห็นโซโลฟันบ้างแหละวะ ตอนนี้โซโลมีโล่ป้องกันนะครับ ถ้าใครสังเกตดีๆนะ จะเป็นโล่สีทอง ก็เป็นโล่ป้องกันนะครับ จาก skill ผล skill นะครับผม ของ skill ที่3นะครับผมก็เริ่ม turn นะ แต่อัพเต็มบอกไปเลยนะครับ โซโลกับโอเด้งนะครับ โอเด้งตัด mana นะ แต่ตัด mana โซโลไม่หมดนะครับ บอกไว้ก่อน สำหรับคนที่จะหาเล่นนะ โอ้ย ขอโซโลฟันหน่อย เหมือนจะไม่ได้เห็นครับ เพราะว่าตัว damage หลักเราเยอะเกิน เนี่ย ฟันแค่นี้ก็ตายหมดแล้ว บอกเลยเป็นตัวที่โกงมากนะครับผม เคาน์เตอร์ได้ดีด้วย เนี่ย ก็จะออกมาโจมตีเหมือนเนโกะกับลูฟี่สเน็กแมนนะครับผม จริงๆ อ้าว โดนสะท้อนตายไปแล้ว ก็มันมีข้อเสียเหมือนกันนะครับผม มันโจมตีบ่อยก็จริง แต่ถ้าโดนสะท้อนคือตัวเองตายนะครับ เพราะ damage ลงที่ใคร ลงที่เรานะ <laughs> เวลาสะท้อนนะครับผม เหมือนจะไม่ได้เห็น เอาไปโจมตีคนกากๆดีกว่า เดี๋ยวจะไม่ได้เห็นท่าเห็นอะไรนะ อย่าเรียกคนกากนะครับ เรียกคน พอมีฝีมือ เราต้องให้เกียรติคนนะครับผม อย่าไปดูถูกเขา เพราะเขาเพิ่งเล่นก็ได้ พ่นพิษไปก่อนแล้วนะครับผม สำหรับ ควีนของผมนะครับ ก็ถ้าเสียงดังก็ขอโทษด้วยนะครับผม ก็มันเป็นเสียงจิ้งหรีด แต่ถ้าเสียงเกมดังก็ขอโทษด้วย เพิ่งเปิดเมื่อกี้ <laughs> มีลูฟี่ภาควาโนะออกมาได้นะเมื่อกี้ ไคโดปาไปก็แทบตายแล้ว น่าจะไม่ได้ใช้อันติแล้วครับ เพราะโดนตัดรัวๆเลย ไคโดมาแล้ว ก็เกมนี้ก็คนกลับมาเล่นเยอะนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนที่กลับมาเล่นนะครับ ผมก็เป็นคนรีวิวนะ กดติดตามกันได้นะครับผม โอ้ไม่เข้าเลยนะครับ เพราะว่าติดผล skill ของไคโดนะ จริงๆ ตาย ต้องเร่งเวลาหน่อยแล้วกัน จี้ฟันทีเดียวแตก เดี๋ยวผมมาไปยืนตัวเดียวดีกว่าเผื่อจะได้เห็น skill เยอะกว่าแบบเป็นทีมนะก็ skill ทีมเห็นแล้วนะครับผมว่ามันโจมตีพร้อม หลังเพื่อนนะเพื่อนออกไปโจมตีแล้วก็ออกไปฟันต่อ เดี๋ยวมาดูแบบตัวเดียวบ้างแล้วกัน หาตีที่มันเหมาะๆก่อน ตีนี้ไหวไหมวะตัวเดียวเนี่ย เอาคิงไปยืนให้แล้วกันนะครับเพราะว่าคิงถึงอยู่นิดนึง เผื่อแบบจะได้ไปโดน damage แบบเต็มๆนะ เจี๊ย โซโล่ ulti เห็นโล่ชัดเลยนะครับพอดียืน2ตัวนะ ulti มาไวนะครับผมเพราะว่ามันออกไปโจมตีต่อเนื่องนะหลังเพื่อนไปเรื่อยอย่างนี้ มาแล้ว อาชูรา หายหมด <laughs> เป็นตัวที่แรงมากเลยนะครับผมว่านะมันเริ่มมีแต่ตัวโกงเข้ามาแล้วครับตอนนี้ แต่คิดมันผมมองว่ามันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคิดตัวที่แล้วนะมันแปลกๆอยู่ แล้วก็ skill มัน lag ด้วยนะครับผม โอเคไปสรุปกันเลยนะครับก็ skill ตัวทุกอย่างมาหมดเห็นผลหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ลดความเสียหายแล้วก็ มีโล่ป้องกัน1 turn นะครับผม ก็เป็นตัวที่เอาไว้เคาน์เตอร์พวกตัว damage นะครับผม ถ้าอัพเต็มมันจะโหดกว่านี้นะก็ได้ไปดูคนเวียดนามเขาอัพเต็มแล้วก็ไปสู้กับพวกตี้ไคโดอะไรแล้วก็เป็นตัวที่แรงมากนะครับ ถือว่าชนะทุกตัวเลยนะครับ มันอาจจะเป็นตัวใหม่ก็ได้นะมันเลยอวยนะ ก็สมควรมีไหมก็สมควรมีสมควรหาอัพนะครับผมก็จะหาอัพอยู่นะครับก็มีคัมภีร์อยู่ก็รอมันเข้าคัมภีร์อยู่นะ ถึงจะเอา ตอนนี้ผมรออีเวนท์ที่มันเป็นอีเวนต์ดีๆอยู่นะก็เก็บถังไว้สุ่มอยู่400ถังก็น่าจะได้อยู่ประมาณสักตัว2ตัวมั้ง เพราะตอนสุ่มมันไม่ออกเลยนะครับ ตอนนี้ก็มี423ถังก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน อีเวนต์ก็อีก1อาทิตย์นะครับถึงจะมานะวันศุกร์หน้านะครับเพราะอีเวนต์นี้มาก็เป็นอีเวนต์ที่เกลือไม่มีอะไรไม่ต้องไปเล่นครับ สำหรับคนที่มีของ สำหรับคนไม่มีของก็ไม่ควรเล่นเหมือนกันก็เก็บของไว้ดีกว่า ก็สรุปก็เป็นตัวที่โหดดี ตัวหนึ่งเลยนะครับผมก็อยู่รวมกับตี้ไคโดถือว่าสุด แล้วแต่คนชอบแล้วกันก็บางคนไม่ชอบก็อาจจะปั้นตัวอื่นก็ได้ สำหรับ clan ผมก็ตอนนี้ก็ตีวอลอยู่นะครับผมก็ดาวนำอยู่นะ11 ดาวต่อ 5นะครับผมก็ได้ตีไปแล้วแหละก็เอาโซโลไปลงด้วย ก็ขอบคุณคนไทยนะครับที่อยู่ clan ผมก็ได้ตีวอลก็นำมา ดีอยู่สุดยอดแต่ว่ามีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับผม ก็ไม่เป็นไร ดีกว่าเราไม่ตีนะครับ ก็ใครจะมาอยู่ก็มาอยู่ได้นะครับเซิร์ฟ222นะเลขสวยนะครับผมก็ไทยแลนด์โน1นะ สำหรับคนที่จะมาอยู่นะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรก็โซโล่ผมหมดไปทั้งหมด 40,000 เพชร ได้มา1ดาวส้มแค่นั้นนะครับก็เป็นเกลือ ID ที่เกลือมาก เกลือสุดๆไปเลยก็ใครที่เกลือก็สู้ๆนะครับผมเก็บของไว้อีเวนต์หน้าเกลือกันต่อ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ